ลูก เป็นนักเรียน <laughs> เป็นนักเรียนอนุบาลน้องใหม่ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ได้ประมาณสองเดือน การมาพอวัด <laughs> มาพอวัด มาพ่อวัด มาพบวัดเนี่ย การมาพ่อวัดของลูกก็แปลกหลายครับ โดยลูกได้บินตรงจากฝรั่งเศสมาเมืองไทย แล้วก็ได้รู้จักวัดพระธรรมกาย สามารถเข้าโรงเรียนอนุบาลของครูบรรยายด้วยความบังเอิญ คือท่านคิดว่าเป็นความบังเอิญ แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องบุญบันดาล บุญที่เคยทำเอาไว้เนี่ย ถ้าไม่เคยสร้างบุญเอาไว้เหรอ เอาช้างไปจุดก็ไม่มาเนี่ย ทั้งที่บ่เคยรู้จักวัดมาก่อน ลูกและภรรยาเป็นคนลาวที่ไปตั้งรกรากที่ประเทศฝรั่งเศส ก็ทำงานอยู่ที่นั่น ยี่สิบเก้า ปีแล้วครับ เราทำงานบริษัทเช่ารถ ส่วนภรรยาทำงานเป็นแคชเชียร์โรงแรม โรงแรมระดับ โรงแรมระดับห้าดาว แห่งหนึ่งในฝรั่งเศส ลูกและภรรยามีความฮักและผูกพันกับพระพุทธศาสนาหลาย มักเฮ็ดเสมอ แต่มีแรงบันดาลใจอยู่ลึกๆ ตลอดเวลาคือ อยากปฏิบัติธรรมให้คักๆ
อยากปฏิบัติธรรมให้มากๆ
เพราะแค่การเฮ็ดบุญฟังธรรม อ่านหนังสือธรรมะนั้นทำให้ลูกรู้สึกว่า เขายังห่างไกลแก่นของพระพุทธศาสนาอยู่หลาย ลูกจึงตุ้มโฮมกับ หมู่พวกเพื่อนฝูงในฝรั่งเศส
ก็คือรวบรวมค่ะ
รวบรวมนะ และได้มาพ้อกันที่เมืองไทย เพื่อแสวงหาสถานที่ปฏิบัติธรรม ซึ่งเฮาต่างคนต่างเดินทาง เออ ดีเหมือนกันนะ คือต่างก็ไปแสวงหาสถานที่ปฏิบัติธรรม ถ้าใครเจอก็บอกกล่าวกัน และได้มาพ้อกันในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สี่เจ็ด ซึ่งลูกและภรรยาก็ได้เดินทางมาถึงก่อน และได้แสวงหาที่ปฏิบัติธรรมมาหลายหม่องแล้ว หมายถึงที่ แต่ยังหายังหาสถานที่ที่เหมาะกับความต้องการของเขาทั้งสองบ่ได้ เดชะบุญจนมื้อหนึ่ง ลูกได้มาพ้อคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่ง เออ นี่ดูนะ ดูคนมีบุญนะจ๊ะ มันจะต้องมีเหตุการณ์พัดผันให้ได้มาสร้างบุญ หรือมาปฏิบัติธรรม เพราะอธิษฐานจิตอยากจะปฏิบัติธรรม จากฝรั่งเศสมาเลยเนี่ย ดูบุญบันดาลนะจ๊ะ จนมื้อหนึ่งลูกได้มาพ้อคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่ง ลมไปลมมา ลมไปลมมาเขาบอกว่า
อ๋อ หมายถึงคุยไปคุยมาค่ะ
อ๋อ เขาเคยบวชธรรมทายาทที่วัดพระธรรมกายมาก่อน เห็นไหม เป็นสารถีนี่ยังมีเลย นี่ เป็นสารถี อ่าไม่ใช่ง่าย อย่างมากก็เป็นโชเฟอร์ สารถีคือผู้พาผู้โดยสารมาถึง แหล่งแห่งบุญญสถาน มาปฏิบัติธรรม นี่แม่จ๊ะก็เรียกว่าสารถี พาไปถึงที่หมายโดยปลอดภัยและมีชัยชนะ เห็นไหม นี่เคยบวชธรรมทายาทที่วัดธรรมกายมาก่อน จึงแนะนำให้ลูกมาที่วัดพระธรรมกาย ซึ่งพอมาถึงก็ได้รับการต้อนรับด้วยความประทับใจ กระทั่งได้มาเข้าโฮงเฮียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ซึ่งหม่องนี้เฮ็ดให้ลูกทึ่งหลาย
ซึ่งที่ตรงนี้ทำให้ลูกประทับใจทึ่งมาก
โดยปกติแล้วลูกก็เป็นนักอ่านหนังสือธรรมะ นักค้นคว้าซอกหาบุญอยู่แล้ว
เป็นนักค้นคว้าค้นหาบุญค่ะแสวง
แต่บ่บ่คิดว่าจะมีการสอนพระพุทธศาสนาจะมองใด ที่จะมีการอธิบายได้อย่างแจ้งใส
ไม่นึกว่าจะมีสถานที่ที่ไหนที่จะอธิบายพระพุทธศาสนาได้อย่างแจ้งแจ่มแจ้งเหมือนที่นี่ค่ะ
และมักหลายที่สุดก็คือ Case Study เป็นการสอนเรื่องกฎแห่งกรรมที่แจ้งใสอย่างหลาย เข้าใจง่ายมีเหตุมีผลอย่างลึกซึ้ง รู้สึกประทับใจหลายหลาย ด้วยเหตุนี้จึงได้ตัดสินใจขึ้นไปปฏิบัติธรรมตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็ต้องโทรปฏิเสธพวกหมู่ ที่ได้นัดกันที่เมืองไทยไปก่อน ขณะนี้ลูกได้กลับมาอยู่ที่ปารีส ได้เบิ่ง DMC ทุกมื้อ แล้วเวียกมาตอนบ่ายก็เบิ่งตลอด
แม้ว่างาน ว่าว่างงานตอนบ่ายก็มาดูค่ะ
อืม
เวียกหมายถึงงาน
อ๋อ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็ บ่มีรายการฝันในฝัน ก็เบิ่งและปฏิบัติธรรมไปพร้อมกับครูใหญ่ใน DMC แล้วก็ได้เริ่มบูชาข้าพระครั้งทำอิฐ ต้นเดือนมกราคม สองห้าสี่แปด ที่ผ่านมา ซึ่งฝรั่งเศสเป็นเวลาตีสามพร้อมกับเก้าโมงครึ่งที่เมืองไทย แม้สิหิวนอน แต่ลูกและภรรยาก็อดทนครับ และเมื่อนี้ลูกก็มีเรื่องราวที่จะขอความเมตตาของครูใหญ่ซอยฝันในฝันเกี่ยวกับลูกเรื่องของลูกดังนี้ครับ พ่อเฒ่าของลูก เป็นคนเวียดนาม แต่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศลาว ทำงานเป็นผู้จัดการธนาคาร สูบยาจัดมาก คือมือละซอง ภายหลังท่านอายุหลายขึ้น เกิดเป็นโรคหัวใจ แต่ท่านคิดฮอดลูกที่อยู่ฝรั่งเศสหลาย จึงบินมาหา ในที่สุดก็มีอาการกำเริบหนักที่ฝรั่งเศส และเสียชีวิตลงที่นี่ด้วยวัยเจ็ดสิบสองปี และนับจากนั้นเป็นต้นมา ภรรยาของลูกก็มักจะฝันว่าพ่อของเธอมาหาบ่อยๆ ซึ่งเธอก็สงสัยว่าจะมีอีหยังเกิดขึ้นกับพ่อเธอหรือบ่
เธอสงสัยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพ่อหรือไม่
แม่เฒ่าของลูก เสียใจหลายหลาย หลังจากรู้ว่าสามีเสียชีวิต แต่ท่านเป็นคนจิตใจดี มักเฮ็ดบุญเข้าวัดอยู่เป็นประจำ มักซอยเหลือสงเคราะห์ญาติพี่น้องลูกหลานด้วยความเต็มใจ เมื่อท่านทำแล้วท่านแห่งแห่งแห่งมีความสุข
ก็ยิ่งมีความสุขค่ะ
ภายหลังท่านเสียชีวิตด้วยโรคชราในวัยเจ็ดสิบปี คุณพ่อของลูก ถูกจับขังในช่วงภาวะ ความบ่สงบภายในประเทศ เฮ็ดให้มีชีวิตที่ลำบากหลายภายในคุก <laughs> และทนสภาวะจังซี่บ่ได้
จังซี่หมายถึงอย่างนี้ไม่ได้
อืม ท่านจึงได้ฆ่าโตตาย
จึงได้ฆ่าตัวตาย
เฮ็ดให้ลูกกลายเป็นลูกกำพร้าพ่อตั้งแต่ยังน้อยอายุสองขวบ จากนั้นคุณแม่ของลูกจึงต้องเลี้ยงลูกลูกเองทั้งหมดโดยได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากพี่ชายแท้ๆของแม่ ซึ่งแม่ของลูกเองก็เป็นคนใจบุญมักเข้าวัดเข้าวา ท่านมักถืออุโบสถศีลอยู่เป็นประจำ ในเหตุนี้จึงเฮ็ดให้ลูกได้ซึมซับสิ่งดีๆจากคุณแม่ แต่ต่อมาท่านก็ป่วยเป็นมะเร็งมดลูกและเสียชีวิตลงในวัยหกสิบปี ส่วนลูกชายคนที่สองของลูก อายุยี่สิบห้าปี มีอาการทางประสาทต้องคอยกินยาและไปหาจิตแพทย์ทุกสามเดือน เนื่องจากเป็นโรคหวาดผวา ย่านคนจะมาทำให้
ย่านก็คือกลัวค่ะ คนจะมาทำร้าย
ซึ่งเขาเป็นโรคนี้เมื่ออายุสิบเก้าปี หลังจากมีเรื่องชกต่อยและถูกไล่ตีบาดเจ็บ จนต้องส่งโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้ก็มีอาการดีขึ้นแล้วครับ ผู้สุดท้ายลูกชายล่าอายุสิบแปดปี หลังจากไปเที่ยวกับหมู่สี่คน ไปแคมทะเล กลับมาก็บ่สบาย
ไปแคมป์ก็คือไปริมทะเลค่ะ ไปเที่ยวทะเล
มีอาการผิดปกติสมองฟั่นเฟือนจำหยังบ่ได้ บ่จือเว้าบ่เหมือนตะกี้
บ่จือก็คือไม่จำค่ะ จำไม่ได้เหมือนแต่ก่อน ความจำไม่
อ๋อ
ความจำไม่เหมือนแต่ก่อน
บ่อยากไปเฮียน นอนอยู่บ้านซื่อๆ
นอนอยู่บ้านเฉยๆค่ะ
ทางโรงเรียนเข้าใจว่ามีปัญหา <laughs> ปัญหาอหย่างอ่ะ แม่นพยาธิชนิดหนึ่ง
เหมือนเหมือนเป็นโรคชนิดหนึ่งค่ะ
โรค ท่านหมอก็ให้ยามากินเดือนหนึ่งนัดกวดเบิงครั้งหนึ่ง
หนึ่งเดือนจึงนัดมาตรวจดูครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งท่านหมอก็บอกฮู้ <laughs> ว่าแม่นพยาธิหยัง <laughs> คำถาม ขอเขียนถามคำถามครูใหญ่ดังนี้ครับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าของลูก พ่อแม่ของลูก อ๋อคนละพ่อคนละแม่ <laughs> อืม พ่อเฒ่าแม่เฒ่าของลูกและพ่อแม่ของลูก
พ่อเฒ่าก็คือพ่อแม่ของแฟนค่ะ
อ๋อพ่อตาแม่ยาย ตายแล้วไปอยู่หม่องไหน <laughs> ท่านอยากฝากข้อความอีหยัง <laughs> มาถึงไผแน่บ่
บ้างค่ะ
ครับ มาถึงอ๋ออีหยังมาถึงไผแน่บ่ครับ
อยากจะฝากข้อความมาถึงใครบ้างค่ะ
แล้วเทพยาฝันเห็นพ่อของเธอมาเข้าฝันบ่อยๆพ่อเธอมาอีหลีบ่
และที่ภรรยาฝันว่าพ่อมาเข้าฝันเนี่ยพ่อมาจริงๆ
ทำไมอีหลี ต้องการอีหยัง
ถ้า ถ้ามาจริงๆเนี่ยต้องการอะไรคะ
<laughs> บุพการหยังที่เฮ็ดให้พ่อของลูกฆ่าตัวตาย และลูกกลายเป็นลูกกำพร้าพ่อมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยและต้องแก้วิบากกรรมนี้จังไดครับ บุพกรรมหยังที่เฮ็ดให้ลูกชายคนที่สองลูกประสบเคราะห์กรรมนี้ครับ ปฏิโรคประสาทจะมีสิทธิ์หายบอครับ ต้องแก้วิบากกรรมนี้จังได อืม ย้อนหยังลูกชายล่าจึงเป็นจังซี่ ย้อนบุพกรรมหยัง ต้องเฮ็ดแนวใดจึงเศร้า
เพราะบุพกรรม เพราะบุพบุพกรรมอะไรแล้วต้องทำอย่างไรจึงหายเซาหมายถึงหาย
อีกดนบ่อจึงเศร้า
อีกนานไหมถึงจะหาย
อ๋อ อืม
โดนหมายถึงนานไหมอะไร
อ่าอ่าอ่า ลูกและภรรยาแสวงหาสถานที่ปฏิบัติธรรมมาหลายหม่อง แต่ก็พลาดมา <laughs> ทุกหม่อง <laughs> ถึงที่นะ จนกระทั่งมาพ้อวัดพระธรรมกายซึ่งรู้สึกมัก และประทับใจหลายเป็นที่สุด บ่ฮู้เป็นเพราะบุพกรรมไหนครับลูกและภรรยาเคยสร้างบุญร่วมกันมากับหมู่คณะหรือบ่ ในรูปแบบไหนเป็นอย่างตัวเองถึงต้องพลัดพรากไปอยู่ถึงประเทศฝรั่งเศส พอพอหมู่คณะก็ตอนอายุค่อนข้างหลายแล้วครับ ครูบาใหญ่ครับ ชาตินี้ลูกและภรรยาจะเข้าถึงพระธรรมกายได้บ่ พระธรรมกายมีให้เข้าถึงแล้วจ้ะ ลูกอยากสิได้ ลูกอยากสิได้ไปอยู่ดุสิตบุรีกับครูบ่ใหญ่ต้องเฮ็ดแนวใดครับ
ลูกอยากจะไปอยู่ดุสิตบุรีกับคุณครูไม่ใหญ่ต้องทำอย่างไร
อืม จังไหนลูกก็อยู่ฝรั่งเศสแล้ว ลูกก็มีความคิดว่าจะเฮ็ดหน้าที่กัลยาณมิตร ลูกและภรรยาต้องเฮ็ดจังไหนแน่ครับ ครูบ่ใหญ่ กับซอยคุ้มบุญให้ลูก
ช่วย คลุมคลุมบุญนะคะ
บัดนี้กำลังซอกบ่อนที่
ตอนนี้กำลังหาสถานที่
ที่ปารีสเช่า เพื่อสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อเต้าโฮมหมู่พี่น้อง
กำลังหาสถานที่เพื่อรวบรวมหมู่ญาติพี่น้องอะค่ะ
เพื่อสะดวกสบายในการขยายวิชาธรรมกายไปยังทุกๆคนที่ปารีสซึ่งยังบ่มีบ่อนเต้าโฮม
ซึ่งยังไม่มีที่รวม
อืม สุดท้ายนี้กราบแทบเท้าขอบใจครูบ่ใหญ่ในความเมตตาและเอ็นดูลูกๆขอให้ครูบ่ใหญ่มีอายุมั่นยืน
มีอายุยืนยาว
หายจาก พยาธิ
หายจากโรค
แต่อยู่สอนลูกๆทั่วโลกใน DMC คูมือ
ทุกวันค่ะ
เพื่อโลกของเฮาใบนี้มีความสุขมีสันติภาพตลอดไปครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา
ี
พอเฒ่าตายแล้วก็ยังวนเวียนอยู่ใกล้ลูกที่ฝรั่งเศส เป็นเหมือนภูมิเทวา จึงทำให้ลูกสาวฝันว่าท่านมาหาบ่อยๆที่มาเข้าฝันเพราะยังผูกพันและห่วงใยลูกของท่าน ด้วยความคิดถึง แม่เฒ่าตายแล้วเป็นเทพธิดา มีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟสสาม ด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ท่านมีความสุขดีไม่ต้องเป็นห่วงท่าน พ่อลูกตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาอยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่งในประเทศลาว ที่ไม่ได้ไปอบายเพราะฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายแล้วไม่ได้ไปอบาย เพราะบุญที่เคยทำไว้ในพระพุทธศาสนาน่ะ มาอุ้มเอาไว้ ตอนตายใหม่ๆห่วงลูกได้วนเวียนอยู่ใกล้ๆ แต่พอลูกโตแล้วได้เห็นแม่ลูกตายแล้วไปที่สูงแต่ไม่รู้ไปไหนก็หมดห่วง แม่ลูกตายแล้วเป็นเทพธิดามีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสาม ได้บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา ท่านบอกว่ามีความสุขสบายไม่ต้องห่วง เห็นไหมจ๊ะในที่สุดชีวิต ก็ขึ้นอยู่กับบุญกับบาปเท่านั้นเอง ก็แปลว่าเกิดมานี่ ต้องสั่งสมแต่บุญ ควบคู่การทำมาหากินที่เป็นสัมมาอาชีวะ ได้เงินมาแล้วก็มาสร้างบุญ เนี่ยฟัง case study เราจะพอสรุปได้อย่างนี้ พ่อลูกฆ่าตัวตายเพราะกรรมในอดีตเคยเป็นนายอำเภอ เคยสั่งลงโทษจำคุกคนร้ายที่ตนเองตัดสินคดีผิดพลาดโดยเจตนา ทำให้ผู้ต้องขังมีความทุกข์ใจมาก จึงหาทางออกในการฆ่าตัวตายในคุก ลูกกำพร้าพ่อมาแต่เด็ก เพราะกรรมในอดีตลูกเคยทะเลาะกับพ่อ เพราะอารมณ์ร้อนด้วยกันทั้งคู่ และเกิดความคิดว่าไม่อยากอยู่บ้าน ไม่อยากมีพ่อแล้วหนีออกจากบ้านไป จะแก้ไขวิบากกรรมนี้ลูกต้องทำบุญทุกบุญ แล้วอุทิศบุญกุศลให้กับบิดามารดาในอดีตที่ผ่านมา แล้วอธิษฐานจิตให้ได้เจอบิดามารดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วอยู่กันพร้อมหน้าเป็นครอบครัวธรรมกายจ้า ลูกชายคนที่สองของลูกที่มีอาการทางจิตประสาทต้องไปหาจิตแพทย์ เพราะกรรมในอดีตชอบดื่มสุรา เวลาเมาแล้วชอบมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคน ให้ลูกชายคนที่สองทำบุญทุกบุญและอุทิศส่วนกุศลไปให้ทุกคนที่ เราเคยไปทำร้ายเขาในอดีต ให้ทำให้บ่อยสม่ำเสมอหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้า ลูกชายคนสุดท้ายที่มีอาการสมองฟั่นเฟือน จำอะไรไม่ได้ไม่อยากเรียน อยากนอนอยู่บ้านซื่อๆเนี่ย เพราะกรรมในอดีตที่ชอบดื่มสุราจนเมา แต่ก็ไม่ได้อาละวาดใคร คือ เมาทึมๆเมาส่วนตัวเงียบๆจะหลับไปอยู่เป็นประจำ จะแก้ไขก็ทำบุญทุกบุญอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็อธิษฐานจิตให้พ้นจากโรคภัย คือจะต้องเอาบุญทุกบุญมาทำเนี่ยเอามาใช้เพื่อจะตัดรอนวิบากสุราอย่างเงี้ยแทนที่จะเอาบุญเนี่ยเอาไปใช้ ไปที่สุดแห่งธรรมหรือไปนิพพานหรือเอาไปรวยอย่างเงี้ย คืองบมันมีจำกัดกันเนี่ย แทนที่จะเอาไปรวยก็จะต้องเอามาตัดรอน ไอ้ตรงเนี้ย มันเนี่ยใช้บุญเปลือง กับเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์ตรงนี้ต้องมาแก้ไขวิบากกรรมวิบากกรรมแก้ได้บุญอย่างเดียวเท่านั้น ไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรอก ต้องบุญต้องสั่งสมบุญ ได้ทานได้ศีลได้ภาวนาอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยต้องเอามาใช้เห็นไหมจ๊ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษากันให้ดีทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องความเป็นจริงของชีวิตเนี่ย ลูกและภรรยาเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาเมื่อพุทธันดรที่แล้ว แต่เป็นกองเสบียง ที่มาช้าเพราะเมื่อทำบุญแล้วอธิษฐานไม่รอบคอบ คือไม่ได้อธิษฐานว่าให้เจอและสร้างบารมีกับหมู่คณะตั้งแต่ยังเยาว์วัย ดังนั้นจึงมาเจอกันตอนอายุมากแล้ว ชาติผ่านมาลูกก็ปฏิบัติธรรมได้ดวงใสๆพอเอาตัวรอด ชาตินี้ก็ให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมให้ได้สม่ำเสมอ และถูกหลักวิชาจะสามารถเข้าถึงพระธรรมกายในตัวได้ ลูกอยากไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ ลูกก็ต้องสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างเต็มที่ ทั้งทานศีลและภาวนาแล้วก็อธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ลูกจะตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ประเทศฝรั่งเศสลูกก็ต้องปฏิบัติธรรมให้ใจลูกใสสว่าง เห็นดวงธรรมใสๆเห็นองค์พระธรรมกายภายใน จะมีความสุขดีใจก็จะมีพลัง แล้วก็อธิษฐานจิต เอาบุญอธิษฐานทีเดียวนะจ๊ะเซตโปรแกรมไปเลยตั้งผังสำเร็จไว้ ให้เจอคนที่เคยสร้างบุญด้วยกันมาจะอยู่แห่งหนตำบลใดในฝรั่งเศส ให้มารวมใจกันสร้างบุญร่วมกันอีกโดยการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมให้ลูกอธิษฐานจิตอย่างนี้บ่อยๆก็จะสมปรารถนาจ้า